คลิปวันนี้เรามารีวิวกระเป๋า Hellolulu Eilish Compact Shoulder Bag Hellolulu รุ่น Eilish เบนว่ามันเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้สะพายแบบ daily use นะคือขนาดมันกำลังดีเลยนะสำหรับเบนนะเบนรู้สึกเอาไว้เก็บของใช้ที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะอะอย่างเช่นพวกร่มหรือสมุดหนังสืออะไรแบบนี้ยังสามารถเก็บได้สะพายไปเรียนอะไรเงี้ยก็สบายๆเลย หรือว่าแบบไปทำงานก็ได้แบบเก็บของส่วนตัวแล้วก็มีกระเป๋าโน้ตบุ๊กอีกใบหนึ่งกระเป๋ารุ่น Eilish เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ถุงผ้านะมันจะไม่ได้มีซิปปิดด้านบนเขาจะเป็นด้านบนแบบเปิดอะแล้วก็ล็อกด้วยแม่เหล็กด้านบนอะแค่หนีบปึ๊กแค่เนี้ยไม่ได้เป็นซิปจุดเด่นของเขาก็คือเป็นกระเป๋าที่มีน้ำหนักเบามากถือกระเป๋าเปล่าให้ดูนะเป็นผ้าบางๆแบนๆแค่นี้เองน้ำหนักมันจะเบามากเลยแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการดีไซน์ของเขาที่ดีไซน์แบบเรียบๆซึ่งเบนก็คิดว่ามันก็สามารถแต่งเข้ากับเสื้อผ้าได้หลายแบบนะทีนี้เรามาดูเรื่องสีกันสีของรุ่น Eilish เนี่ยมีเยอะมากเบนลองเข้าไปดูในเว็บ Hellolulu นะโอ้โหสีเขามีเยอะกว่าที่เอามาให้ดูในคลิปนี้อีกนะถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูในเว็บ Hellolulu อ่ะแล้วไปเจอสีอื่นแล้วแบบอยากได้อะไรเงี้ยก็ลองแคปภาพมาแล้วก็เช็คสต็อกกับทางแอดมินของร้าน I Love to Go ได้นะแต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเบนเอาสีมาให้ดูทั้งหมดสี่สีนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันเริ่มที่สีแรกนะอันเนี้ยสี Dusty Turquoise ก็จะเป็นสีฟ้าดูสว่างๆหน่อยส่วนสายของเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีเทาเข้มนะที่จับเปิดฝากระเป๋าก็เป็นสีเทาเหมือนกันด้านในก็จะทำเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆออกครีมครีมที่คล้องกุญแจก็จะเป็นสีน้ำเงินจี๊ดๆเลยถัดมาอันนี้คือสี Desert เหมือนสีทรายอ่ะสีเหลืองอ่อนๆส่วนสายของเขาก็จะเป็นสีเทาเข้มที่จับเปิดฝากระเป๋าก็เป็นสีเทาด้านในสีเขาก็จะเป็นเทาอ่อนที่คล้องกุญแจเป็นสีเขียวแบบสะท้อนแสงเลยสีถัดมาก็คือสี Slate Grey ก็จะเป็นสีเทาแต่ว่าไม่ได้เทาเข้มจนมืดนะเป็นเหมือนเทาที่ค่อนข้างสว่างสายสะพายก็จะเป็นสีเทาเข้มที่จับเปิดกระเป๋าก็จะเป็นสีเทาเข้มเหมือนกันส่วนสีกระเป๋าด้านในก็จะเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้นะที่คล้องกุญแจเป็นสีแดงๆส้มๆสีสุดท้ายของเราก็คือสี Misty Mint เป็นสีเขียวแต่ว่าจะเป็นเขียวที่โทนมืดหน่อยส่วนสายของกระเป๋าเนี่ยเขาจะทำมาเป็นสีดำที่จับเปิดกระเป๋าก็จะเป็นสีดำเหมือนกันด้านในกระเป๋าจะเป็นสีน้ำตาลทองทองแล้วก็ตัวคล้องกุญแจจะเป็นสีแดงๆส้มๆแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขนาดของกระเป๋ากันบ้างขนาดของกระเป๋านะกว้าง ยี่สิบหกจุดห้า เซนความสูงจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนแล้วก็ความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ สาม เซนทีนี้เรามาดูเรื่องทรงของกระเป๋ากันบ้างทรงของกระเป๋าเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้าดูแบบด้านหน้าเงี้ยแล้วเขาก็จะมีการเย็บโค้งตรงมุมกระเป๋าด้านล่างเนี่ยเย็บโค้งฟึบมาเงี้ยมันทำให้กระเป๋าเนี่ยดูไม่สี่เหลี่ยมเกินไปดูไม่แข็งเกินอ่ะส่วนตูดกระเป๋าเนี่ยนะเขาเย็บมาความกว้างตามสเปคเขาจะอยู่ที่สามเซนไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะถ้าสมมติว่าเราเกิดใส่ของเยอะมากๆอ่ะมันก็จะมาป่องตรงตัวกระเป๋าแต่ว่าสำหรับดีไซน์รุ่น Eilish เนี่ยเบนว่ามันสามารถป่องได้อยู่นะ คือเบนก็ใส่ของแบบเยอะแยะเลย คือพอเวลามันป่องเนี่ยมันก็จะไม่ได้ดูน่าเกลียดอะเพราะว่าด้วยความที่สไตล์มันเป็นถุงผ้า เวลาป่องมันก็จะดูแบบเฉยๆอะไม่ได้ขึ้นมาเป็นรูปร่างชัดเจนทำให้กระเป๋าเสียทรงอะมันก็ยังใส่ของได้เยอะอยู่ เพราะว่าทรงมันไม่ได้ fix มันเป็นแบบสไตล์ถุงผ้ามันก็ป่องได้ ทีนี้เรามาดูเรื่องของวัสดุของตัวกระเป๋ากันบ้าง วัสดุของรุ่น Eilish เนี่ยจะทำจาก Nylon 100% นะ แล้วก็สามารถกันละอองน้ำได้เป็น water repellent coating เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกไปใช้งานข้างนอกแล้วเจอฝนเป็นละอองฝนน่ะก็ยังพอจะกันของในกระเป๋าได้แต่กันได้นิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเบนจะลองทดสอบหยดน้ำให้ดูนะว่าสมมติว่าถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วเจอละอองฝนขึ้นมาเนี่ยตัวกระเป๋าเราเวลาที่มันเปียกอะมันจะเป็นยังไงนะ เดินออกไปข้างนอกแล้วก็ฝนตกฝนตกแล้วจ้า น้ำมันก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะ พอเราหาที่หลบฝนเสร็จแล้วก็ปัดออก อาจจะมีการทิ้งคราบไว้เล็กน้อย แต่ว่าพอมันแห้งพวกคราบเหล่านี้ก็จะหายไป ทีนี้เรามาดูเรื่องของสายสะพายกระเป๋ากันบ้าง สายของกระเป๋ารุ่น Eilish ดีไซน์ออกมาให้มีความกว้างตรงนี้นะสองเซน สามารถใส่ของได้เยอะระดับหนึ่งเลยล่ะ เพราะว่าสายมันทำมาให้ค่อนข้างหนา เวลาเราใส่ของเยอะสายมันก็จะไม่ได้บาดไหล่เรานักสำหรับตัวปรับสายเขาจะใช้เป็นวัสดุที่เรียกว่า ยู ที เอ็กซ์ Duraflex เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา เพราะว่าทาง Hellolulu เนี่ยเขาต้องการทำให้กระเป๋าเนี่ยมีน้ำหนักเบามากที่สุด เพราะฉะนั้นพวกตัวปรับสายหรือว่าวัสดุอะไรก็ตามที่กระเป๋าอื่นๆเขาใช้เป็นโลหะเขาก็จะใช้เป็นตัว ยู ที เอ็กซ์ Duraflex มันจะได้แบบช่วยลดน้ำหนักของกระเป๋าให้มันเบาลงไปอีกสำหรับการปรับความยาวสั้นของสายเนี่ยเวลาที่เราต้องการให้สายมันยาวขึ้นใช่ไหมเราก็เลื่อนตัวเนี้ยดันแล้วก็ดึงสายมันก็จะยาวขึ้น ถ้าจะทำให้สั้นลงก็เลื่อนกลับ แบบนี้ ซึ่งเวลาที่ปรับสายเนี่ยมันจะเหลือเป็นห่วงแบบนี้นะ แล้วก็ห้อยอยู่ข้างๆกระเป๋า เบนว่ามันก็เป็นดีไซน์ที่แปลกดีนะ <laughs> ไม่ค่อยเห็นกระเป๋าที่ไหนเขาทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้มายอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ จบไปเรื่องสายที่นี้เรามาดูเรื่องของช่องใส่ของในกระเป๋ากันบ้างสำหรับช่องใส่ของในกระเป๋ารุ่น Eilish นะ ด้านนอกเนี่ยจะไม่ได้มีช่องอะไรเลย มันจะมีช่องด้านในที่เป็นช่องหลักอย่างเดียวเลยสำหรับการเปิดปิดกระเป๋าเนี่ยเขาก็จะใช้ระบบแม่เหล็กในการล็อกตัวปากกระเป๋านะ แล้วก็จะมีที่จับเป็นห่วงสองอันสำหรับดึงออก เวลาจะเปิดแล้วก็ดึงปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะเปิดออกมา แล้วเวลาจะปิดก็ล็อกปิดกึกปิดด้วยแม่เหล็ก ซึ่งดูดค่อนข้างแรงมาก <laughs> บางทีมันก็โดนหนีบนิ้ว ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง มันค่อนข้างจะดูดแรงนิดนึง <laughs> ดูดเงี้ย แต่ว่าเราก็มั่นใจได้ว่ามันจะไม่หลุดระหว่างที่ใช้งานแน่นอนนะ ค่อนข้างแบบแน่นนะกึกๆเลยเนี่ยพอเปิดฝากระเป๋าออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีช่องใส่ของอยู่สองช่อง จะมีช่องแคบๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีช่องใหญ่อยู่ด้านนี้ ปากกระเป๋าเนี่ยเขาจะมีแม่เหล็กทั้งหมดสามจุดนะ ตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงกลางจุดหนึ่ง แล้วก็ตรงด้านหลังจุดหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เรา สามารถเลือกเปิดกระเป๋าช่องใดช่องหนึ่งได้ เราแบบปิดกระเป๋าไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราอยากจะเปิดช่องใหญ่เราก็จับคู่หน้าไว้ไงแล้วดึงเพื่อจะเปิดแค่ช่องนี้ช่องเดียวเงี้ยก็ได้ หรือว่าเราอยากจะเปิดช่องเล็กเราก็จับคู่หลังเอาไว้ แล้วก็เปิดช่องด้านหน้าช่องเดียวได้แบบเนี้ยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับด้านที่เราไม่ได้จะใช้อะทีนี้เดี๋ยวเราไล่ไปทีละช่องเลย เริ่มจากช่องด้านหน้าก่อน อันนี้จะเป็นช่องใส่ของที่เขาเย็บตูดมาแคบๆ อันนี้เป็นก็เอาไว้ใส่ของใช้ส่วนตัวจุกจิกนะ อย่างแบบสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่แว่น แว่นโรบ ลิปมันครีมทามือ ทิชชู่ ทีนี้มาดูช่องถัดไป ก็เป็นช่องเก็บของอันที่มันแบบมีความใหญ่ขึ้นมา อาจจะเอาไว้เก็บร่ม อันนี้ก็เป็นร่มแบบ ultralight นะ ความสูง ยี่สิบสอง เซน ก็เก็บได้สบายๆเลย เผื่อจะพกร่มไปทำงานไปเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็มีสมุด จดนั่นนี่นู่น ช่องมันค่อนข้างใหญ่พอสมควรอะแล้วก็ในช่องนี้ก็จะมีที่คล้องกุญแจด้วยนะ แล้วก็จะมีช่องที่เป็นช่องซิปนะเดี๋ยวพลิกให้ดู มีช่องซิปตรงนี้ที่จับซิปเนี่ยเขาจะทำเป็นเชือกรองตัวซิปไว้ เวลาจะเปิดแล้วก็รูดเปิดฟึบแล้วก็ข้างในเนี้ยเบนก็จะไว้เก็บพวกของสำคัญต่างๆ อาจจะเป็นเงินหรือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเป็นพาสปอร์ตอะไรอย่างนี้ก็ได้ บัตรเครดิต ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูตรงการสะพายกันบ้างสำหรับรุ่น Eilish เนี่ยก็สะพายได้ สอง แบบ มีเป็นสะพายไหล่หรือว่าจะเป็น cross body ก็ได้ เดี๋ยวลองสะพายไหล่ให้ดูกันนะ ก็จะเป็นสไตล์นี้ อีกทรงหนึ่งก็คือจะเป็นแบบ cross body ถ้าเป็น cross body เนี่ยเราก็จะต้องทำสายให้มันยาวขึ้นมาหน่อย ก็ปรับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ cross body นี่นะ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับกระเป๋า Hellolulu รุ่น Eilish Compact Shoulder Bag ถ้าเกิดว่าใครสนใจกระเป๋ารุ่นนี้ก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟทูโก ดอท คอม สแลช Shop สามารถสอบถามสต็อก หรือว่าสีไหนมีไม่มีอะไรเงี้ยได้ที่ ไลน์ at iLoveToGo หรือว่า Facebook Messenger ของ I Love to Go ก็ได้นะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย